ครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของข้อมูลและมาตรการวัดหรือระดับการวัดทางสถิติกัน เนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้พร้อมกันครับ ครับวันนี้เราจะไปเรียนรู้ลักษณะของข้อมูลกัน หลังจากที่เรานิยามได้แล้วนะครับว่าเราจะไปเก็บข้อมูลอะไรของประชากรหรือจะไปเก็บข้อมูลอะไรของกลุ่มตัวอย่างเราจะมีวิธีการไปเก็บข้อมูลมาได้อย่างไร วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่งเลยเราอาจจะไปสัมมโนคำว่าสัมมโนคือลงไปเก็บข้อมูลด้วยตัวเองอย่างเช่นตอนนี้ครับคุณครูกำลังสัมมโนข้อมูลของคุณครูอยู่ก็คือตัวนักศึกษาดูว่าเรียนแล้วจะเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไหมนะครับหรือจะไปสัมภาษณ์อยากรู้ความคิดอยากรู้ความพึงพอใจลงไปสัมภาษณ์แต่ระวังนิดนึงนะครับคนที่เราจะลงไปสัมภาษณ์ต้องทำไมครับต้องพูดได้ต้องฟังเราออกนะครับต้องพูดได้ต้องฟังเราออก หรือจะไปสังเกตก็ได้ครับสำหรับเด็กตัวเล็กๆเราไม่สามารถคุยกับเขาได้เขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาอะไรสักเท่าไหร่นะอันนี้เราลงไปสังเกตพฤติกรรมเขาได้ครับหรือสังเกตพฤติกรรมสัตว์ก็ได้นะครับหรือจะไปทำการทดลองเพื่อได้ผลออกมาเช่นเราอยากรู้ว่าอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นทุกปีหรือทุกวันไหมนะครับอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นทุกวันไหมเราทำการทดลองวัดอุณหภูมิของโลกด้วยตัวเองทุกวันนะครับทำการทดลองหรือจะเป็นการสำรวจคำว่าการสำรวจเนี่ยคล้ายๆกับการสัมมโนนะครับเพียงแต่การสำรวจเนี่ยใช้ได้ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับแล้วเราก็อาจจะไปทะเบียนประวัติก็ได้คำว่าทะเบียนประวัติเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้ไปเก็บข้อมูลเองเราไปเก็บข้อมูลของคนที่เขาบันทึกไว้แล้วเช่นไปที่ฝ่ายทะเบียนไปขอบันทึกข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลความสูงข้อมูลน้ำหนักอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าทะเบียนประวัติคือไม่ได้ลงไปเก็บข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ เช่นโรงพยาบาลก็ได้ครับเราไปเก็บข้อมูลคนไข้เขาเนี่ยคนไข้เขามีการประกาศสิทธิ์คนไข้อยู่ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถไปเก็บข้อมูลจากตัวคนไข้ไปขอถามข้อมูลจากคนไข้ได้โดยตรงหรอกซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะสงวนสิทธิ์อาจจะเปิดเผยข้อมูลบางส่วนของคนไข้ให้เราได้ในรูปของการเราไปขอทำทะเบียนประวัตินะครับซึ่งข้อมูลที่เก็บมาเนี่ยข้อมูลที่เก็บมานะครับเมื่อเรามาดูจำแนกแยกแยะแล้วเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นข้อมูลปฐมภูมิอะไรคือข้อมูลปฐมภูมิก็คือข้อมูลที่เราไปเก็บด้วยตัวเองนะครับเราไปเก็บด้วยตัวเองเราเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมิเราลงพื้นที่สนามเลยเราไปเก็บข้อมูลด้วยตัวเองอยากรู้ความคิดเห็นของคนกรุงเทพที่จะเลือกผู้ว่าเราก็ลงไปเก็บข้อมูลเลยว่าเขามีความต้องการผู้ว่าที่มีลักษณะแบบไหนส่วนข้อมูลอีกประเภทหนึ่งครับเราเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิคำว่าข้อมูลทุติยภูมิแปลว่าเราไปเอาข้อมูลของคนอื่นมาเช่นอาจจะอยู่ในทีวี ในอินเทอร์เน็ตในสังคมโซเชียลไปข้อมูลไปคัดลอกของข้อมูลเข้ามานะครับซึ่งใน2ข้อมูลนี้นะครับข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยต้องระวังเรื่องของการบิดเบือนนะครับต้องระวังเรื่องของการบิดเบือนต้องมีแหล่งอ้างอิงจริงๆว่าข้อมูลตัวนี้น่าเชื่อถือนะครับซึ่งข้อมูลที่เราเก็บมาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะจำแนกออกเป็น2อย่างจำแนกออกเป็น2อย่างก็คือ 1 ข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขนะครับข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขเราเรียกข้อมูลเหล่านี้ว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเราเรียกข้อมูลเหล่านี้ว่าข้อมูลเชิงคุณภาพคือข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขกับข้อมูลอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อง่ายต่อการประมวลผลข้อมูลเนี่ยเขาอาจจะทำข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขให้เป็นตัวเลขก็ได้ อาจจะทำข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลขให้เป็นตัวเลขก็ได้ดังนั้นตัวเลขในทางสถิตินักศึกษาต้องระวังดีๆนะครับถ้าเราไปเจอตัวเลขแล้วเนี่ยตัวเลขบางตัวเนี่ยไม่สามารถบวกลบคูณหารได้ต้องระวังดีๆไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยได้เป็นต้นดังนั้นเขาจึงเอาตัวเลขเหล่านี้มาแบ่งเป็นระดับการวัดหรือมาตรการวัดทางสถิติซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด4อย่างด้วยกันไปดูอย่างแรกเลยครับเราเรียกมันว่านามบัญญัติ nominal scale เป็นตัวเลขขั้นนามบัญญัติอะไรคือนามบัญญัติครับอะไรคือนามบัญญัตินามบัญญัติคือตัวเลขที่เป็นแค่สัญลักษณ์ไม่มีค่าในตัวเองนะครับบวกลบคูณหารไม่ได้มันเป็นแค่สัญลักษณ์เช่นเพศเป็นต้นสมมุติว่าเราไปเก็บข้อมูลเพศชายให้1เพศหญิงให้2คนที่มาติ๊ก1ติ๊ก1คืออะไรครับคำว่าติ๊ก1ติ๊ก1คือเขาเป็นผู้ชายนะครับ1บวก2ได้ไหมตอบไม่ได้เพราะมันไม่มีค่าในตัวเองนะครับ2ลบ1ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ2มากกว่า1ได้ไหมก็ไม่ได้เช่นเดียวกันมันเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์มีอะไรครับนอกจากสัญลักษณ์เหล่านี้เช่นศาสนาเป็นต้นพุทธคริสต์อิสลามถ้าติ๊กปุ๊บอิสลามถามว่า3มากกว่า1ใช่ไหมตอบไม่ใช่มันคือสัญลักษณ์ว่าคนที่มาตอบแบบสอบถามหรือคนที่ให้ข้อมูลเรานั้นนับถือศาสนาอิสลามนั่นเองดังนั้นเวลาเก็บข้อมูลเนี่ยจึงอยู่ในรูปของอะไรครับจึงอยู่ในรูปของความถี่กับร้อยละเท่านั้นนี่คือประเภทแรกที่เราเรียกว่านามบัญญัติไปดูประเภทที่2กันครับประเภทที่2เราเรียกว่า จัดอันดับมาตรจัดอันดับ ordinal scale มาตรจัดอันดับมาตรจัดอันดับคืออะไรครับคือตัวเลขที่ไม่มีค่าในตัวเองสามารถบอกความมากน้อยได้แล้วครับว่าอันไหนมากอันไหนน้อยแต่บอกไม่ได้ว่ามากน้อยกว่ากันเท่าไหร่จึงยังไม่สามารถนำมาบวกลบคูณหารได้นั่นเองอะไรบ้างครับเช่นระดับการศึกษาเป็นต้นระดับการศึกษาเนี่ยสามารถบอกได้แล้วครับว่าถ้าผู้ตอบตอบปริญญาตรี4 4สูงกว่า3ถูกไหมครับถูกต้องระดับการศึกษาปริญญาตรีสูงกว่ามัธยมปลาย4สูงกว่า2ใช่ไหมครับถูกต้องอีกครับระดับปริญญาตรีสูงกว่ามัธยมต้นแต่4ลบ3ไม่ได้1นะครับเอามาบวกลบกันไม่ได้ปริญญาตรีลบมัธยมปลายเท่ากับประถมซึ่งมันแปลความหมายอย่างนั้นไม่ได้นี่คือระดับการวัดขั้นที่2ถัดไป ระดับการวัดขั้นที่ 3 ครับ ขั้นที่ 3 เราเรียกมันว่ามาตรอันตรภาค interval scale ครับ มาตรอันตรภาค interval scale คืออะไร คือตัวเลขที่มีค่าในตัวเองแล้วครับ สามารถบอกความมากน้อยได้ละ ช่วงห่างตัวเลขเท่าๆกัน สามารถบวกลบคูณหารได้ครับ แต่มีข้อแม้ข้อเดียวคือ ไม่มีศูนย์แท้คำว่าศูนย์คือไม่ศูนย์เช่น อุณหภูมิเนี่ยช่วงห่างตัวเลขเท่ากันครับ อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส เป็น 2 เท่าของอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส แต่ไม่มีศูนย์แท้คำว่าไม่มีศูนย์แท้คือ 0 องศาเซลเซียส แปลว่ายังมีความร้อนอยู่ ถูกไหมครับ 0 องศาเซลเซียสแปลว่ายังมีความร้อนอยู่ ความร้อนของเขายังมากกว่าอุณหภูมิติดลบ ไม่ว่าจะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ดังนั้นอุณหภูมิไม่มีศูนย์แท้นะครับ คะแนนสอบวัดความรู้เช่นเดียวกัน ถ้าเราสอบได้ศูนย์มันไม่ได้แปลว่าไม่มีความรู้ ถูกไหมครับ เพียงแต่ข้อสอบวัดไม่ตรงกับสิ่งที่เรารู้ อย่างนั้นเราเรียกว่าไม่มีศูนย์แท้สำหรับคะแนนสอบวัดความรู้ หรือความพึงพอใจเช่นเดียวกันครับ ความพึงพอใจเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ แต่เราเอามาแปลงเป็นตัวเลข พอแปลงเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยศูนย์ของแต่ละคนไม่เท่ากัน ความไม่พึงพอใจเป็นศูนย์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน จึงจัดว่าไม่ใช่ศูนย์แท้ และระดับการวัดตัวสุดท้ายเราเรียกมันว่าขั้นอัตราส่วน ขั้นอัตราส่วนหรือ ratio scale ratio scale อัตราส่วน ซึ่งอัตราส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขที่มีค่าสูงสุดละ สามารถบอกความมากน้อยได้ ช่วงห่างตัวเลขเท่าๆกัน ที่สำคัญคือมีศูนย์แท้ ศูนย์ของเขาคือศูนย์นะครับ เช่นน้ำหนัก รายได้ อายุนะครับ 4 ตัวนี้จะเป็นมาตรการวัดทางสถิติ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับในเรื่องของข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล ประเภทของข้อมูล ในเรื่องของมาตรการวัดหรือระดับการวัด นักศึกษาลองกลับไปทบทวนในคลิปและเนื้อหาที่คุณครูแขวนไว้บนแพลตฟอร์ม และลองฝึกทำแบบฝึกหัดใบงานดู คุณครูเชื่อว่านักศึกษาจะเข้าใจมันอย่างแน่นอน พบกับคลิปหน้าในเนื้อหาต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ